โอเคนะคะ ก็ตามติดชีวิตหลังเลิกงานคุณยายน้ำมนต์นะคะ ก็แม่ควานก็ขี่รถนะคะ หาทางออกก่อนนะคะ มันแฉะ <laughs> คุณยายเดินไปก่อนแล้วนะแม่คะ คุณยายเราเดินไปก่อนแล้วนะ นู่นนะคะ เห็นไหมคะ เห็นคุณยายไหมคะ อ๋อ รถมาอ๋อคุณยายไม่ถูกกันกับน้องหมานะคะ โอเค แฮะ มาน้องหมาก็จะมาเห่าคุณยายนะคะ โอเค เราเดินตามติดชีวิตคุณยายนะคะ หลังเลิกงานนะคะ วันนี้คุณยาย ออเดอร์ผลไม้คุณยายนะคะ ก็ ไม่เคยหมดเลยนะคะ ได้ทานวันละ10ตะกร้า12ตะกร้านะคะแม่คะ ก็ คงจะต้องฝันอีกไกลเลยนะคะ กว่าจะได้บ้านนะคะก็ฝันไปทีละนิดนะคะ เดินไปก่อนเลยนะ ขึ้นเนินขึ้นเนิน ขึ้นเนิน โอ้น้องหมาเยอะมาก ก็ถ้าเราไม่กลับดึกนะไฟบ้านของแต่ละบ้านก็ยังเปิดอยู่นะคะ แต่ถ้าเรา กลับดึกกว่านี้นะคะ มันก็จะ ไฟบ้านมันก็จะ เขาก็จะปิดกันหมดนะคะ ก็ไม่ได้ดูเลยนะคะ เดินไปนะน้องหมาก็เยอะมากๆเลยนะคะ น้องหมาก็เยอะมากๆเลยนะคะ น้องหมาก็เยอะมากๆเลยนะ เดินเดินเดินนะเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ ก็จะเห็นช่วงตูดช่วงเอวคุณยายด้วยนะคะ นครต้องอยู่ห่างๆนะคะจะได้เห็นคุณยายชัดๆนะคะ เอ็นดูคุณยายตอนเดินกลับบ้านนะคะ เดินเดินเดินนะคะ มุตนากิจเด้อพ่อเอ้ย ก็ บอกพ่อควานให้เข้าทางบ้านคุณยายทวดนะทางนู้นมันแฉะมากๆเลยนะคะ แม่ควานขับรถมือเดียวขับยากมากเลยนะ ทางขี้เหร่มากๆเลยนะ ทางซอยนี้ก็จะเงียบมากๆเลยอันนี้ก็โรงเรียนนะคะ วันนี้ก็ ไปบ้านของคุณยายทวดนะคะทางไปบ้านของยายน้ำมนต์ด้วยนะคะ ยายน้ำมนต์จะอยู่บ้านติดกันกับยายทวดนะคะแต่ว่า มันก็จะมีต้นไม้เยอะนะคะมันรกนะคะเอาง่ายๆคุณยายเราปลูกผักปลูกอะไรเยอะนะคะปลูกอ้อยปลูกกล้วยนะคะมันก็ทำให้แบบ ดูรกไปเลยนะคะก็เหมือนห่างกันไปเลยแต่ว่าที่จริงก็อยู่ด้วยกันนะคะมองเห็นกันนะคะ โอเคนะคะเข้าซอยเล็กนะ เข้าซอยเล็กอ่ะพ่อควานมุดนะคะ ตกมานะคะพ่อควาน <laughs> มุดมุดมุดนะคะ โอเค เดินไปโอ้ชนชนเอ้าเอ้า <laughs> ดูท่าพ่อควานเรา ดูท่าพ่อควานเรานะคะ ไปผ่าต้นไม้แล้วหรือเปล่า ไปไปไป ตาทวดนะตาทวดยายทวดอยู่นู้นนะคะ แต่ว่าแม่ควานไม่ได้ไปถ่ายแกนะคะต้องรอคุณยายกลับบ้านก่อนนะคะ วันนี้ตาทวดยายทวดน่าจะนอนอยู่สองท่านนะคะเพราะว่า คุณน้านะคะก็กลับไปบ้าน เมียของน้านะคะ คุณน้าอยู่สองบ้านนะคะไปมาไปมานะคะ โอ้โอ้พ่อควานเราทำอะไร แมงเยอะมากๆเลยนะคะ เหตุผล อย่างหนึ่งก็คืออยาก ให้คุณยายน้ำมนต์อยู่บ้านเดียวกันกับแม่ควานนะคะ แมงเยอะมากๆเลยนะคะ หิวน้ำหรือเปล่านะคะ ไม่หิวนะ ถึงแล้วนะคะพื้นที่ก็จะสะอาดนะคะเพราะว่าพ่อควานทำความสะอาดไปแล้วเมื่อกี้นะคะ นอนลงนะคะนอนลง รองเท้าพ่อควานค่ะ นอนลงนะคะ นี่ก็เป็นบ้านของคุณยายนะคะรอบๆมันก็รกนะคะ วันนี้ไม่มีคลิปเลยนะ เพราะว่า เพิ่งถ่ายลงไปใน Facebook นะคะไลฟ์สดใน Facebook นึกว่าจะบันทึกวิดีโอแล้วโพสต์ใน YouTube ได้นะ ที่ไหนได้ไม่ได้นะคะ ต้องมาถ่ายลงคลิปใหม่นะ การเดินทางกลับบ้านของคุณยายเรานะคะ จุดไฟไม่ติดเลยนะคะ มันเปียกนะคะ ก็จะจุดให้ คุณยายเรานะคะ ไล่ยุงนะ แต่ว่ามันเปียกนะ แต่วันนี้ฝนไม่ตก แมงเยอะมากๆเลย ไม่ติดหรอกค่ะ โอ้อันนี้ก็จุดไปนิดนึงแล้วนะ มันติดแค่ข้างบน นี่นะคะหญ้านะคะหญ้าที่ คุณน้านะคะ อันนี้คุณน้าจะตัดไว้ให้ตอนกลางคืนนะคะ ตอนกลางวันพ่อควานจะตัดนะคะ ก็ช่วยๆกันนะคะ แต่คุณน้าไม่สามารถเข้าใกล้ช้างได้นะคะ ไม่สามารถเข้าใกล้คุณยาย น่าสงสารเอ็นดู คุณยายต้องได้ทานเยอะๆนะคะ รองเท้าคุณโยนไปไว้นู่น
นี่
ก็พ่อควานจุดไฟนะ ติดไหมเมื่อกี้จุดแล้วมันไม่ติด นะคะ กินนะคะ กินอย่างเดียวเลย ยายน้ำมนต์ ยายอ้วน <laughs> กินเก่งนะคะ แมงก็ แมงเนาะ ก็จ้ะ พี่ดูไงยัง ก็กลับแล้วนะคะบ๊ายบายนะคะยายน้ำมนต์ค่ะพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะฝันดีนะคะ วันนี้ ก็เดินทางกลับบ้านนะ แล้วเราจะแวะไปถาม ยายด้วยนะคะวันนี้ได้อะไรกินข้าว แล้วตาย นี่นะคะ มันรกมากๆเลยยายเราปลูกอะไรไว้เยอะแยะมากมายเลย นี่นะคะกระด้งที่บอกนะ กำลังจะเสร็จ ทำอะไร
จำแม่
จะโดนแล้ว
จำมึงไม่
จำมันหรอไง
จำแม่
จำแม่มัว
ไม่ จ่าแล้ว อาทิตย์นะ น้องจิโตอากา นะจิบงบิบืนบางม้วนนะ จิโตกานินจุสลอด
ให้ก็มันจะได้แหละ อากาจึงแม่กน หมอ
นะ บืนนะตุกโนจิงงอดโอวัลติน อุ้มเนาะ กะโนงอดแล้ว ไม่คือไปหิวโดยปกตินุ
ถ้าโอวัลตินไปหิวโดย
มลอขี้นะ แม่นโอวัลตินเนี่ยนาขี้
กาแฟ
กาแฟ คือเอ้ย สตรอยคือจะงอดอยู่
แล้วมันจึงว่าเวลากาแฟ
ดึงมา ไอ้สตุ้งใส่ แม่นโลกาแฟ คือมันงอดเนาะ คือตัว
กำลังว่าได้เลยเจ้า
งอด เอ็มเนี่ย ไอปีอาตัง กาแฟนี่นะ
เออ
ไอ้
ดิ้ง ให้ไปค่อยงอด
ไอ้เนาะ เอาเลยยาไปจ้า
นั่นที่จ้าก็ดุ้งหะเนาะ
ขี้กาแฟ
เออ
เนาะ กาแฟบ่นะ
มันจึงว่าไปมั่วไอ้หัวใจสั่นเด้อ
โอ้ย คือเปิ้นนุใหญ่แม่น้อย ไงแต่บื้อแล้วคือยักษ์สโลกแม่เนื้อ
โอ้ย มือได้มือรอง เอ้ย ตามือรอง
อยากสโลกแม่เนื้อ
นาไงที่เต้นบาซองที่จ้าโดยว่าจะบูจะกระ
แน่นะ เออ ก็ละเนาะคะเนี่ย
อยากงอดดันเด้อ ไอ้พี่อ้อได้กาแฟ
เอ้ย ใช่
งอดโอวัลตินลงโบราณเนี่ย
เต้ อิงไปกล้วยแน่งอดนี่บ่ ไอ้พี่อยู่ดู
กะละนี่แหละ เอาไปโกไอ้ มันจริงนะวะ
นี่น่ะ
จียะสู
ฮะ
ป้าจียะสู
เด้จียะสู
นี่แหละ
ดิ้งบ่
เราไป
เอาไปจียะสูบ่ให้ไปดิ้ง
ที่ไหน
ที่แม่โคนะไป
แม่โคนะ
ยะสู
มะมังจีมีบืน เอามะมังบึดฉีดวัคซีน ห้ามข้ามจังหวัด พระฉีด ถ้ามีกำลัง
คือไปจี คือเปิ้นมาเปิ้นแล้วเฮ้ยยะโส
โอ้ย เดี๋ยวลุงน้อยนะกะจู
ไอ้ไปจูกุจัง
จูนะ ฉีดวัคซีนครบแล้วเนาะ
เอ้ย ไงที่นะ เดี๋ยวไอ้กินบิ๊กซอกคือลุงน้อยนี่
ก็รอ
คือปอบิ๊กเปิ้นมากระโมย
นะ เดี๋ยวถึงแล้วเนาะ
กี่
ชอบก็อาจจะไหลกนาเสีย ที่กนาก็ละ
ดิ้ง ให้พี่พื้นสังเกต
พอมา
ได้ละ
หม้อเด้อฮะ
น่า หม้อแน่นะ
หม้อไอ้เด้อ เฮ้ย เปิดพัดลมบื้นก็ไอ้จุกับ เปิดคือสอดดุ้งไว้ หนึ่งดุ้งไปก็ได้หนึ่งดุ้ง
ไม่ได้ ไม่ได้ทุกเท่าเหรอ อ่ะ รอแล้วอะไรอีกนะ
แต่เด้อ ไอ้ซอกครั้งเด้อนั่นน่ะ
เออ คือไป เล่นเอาไปนะ ดะตู้ไอ้หอยมุด
มาบื้นจับกันเนาะ
ว่าแต่ผู้ใหญ่น่ะประกาศอันจีว่าลอย
อีก
เนาะ ใช่ ให้เรื่องได้จับไอ้ผู้บอกสอบให้
น่าไปส่องเลยไงเอ้ย
เฮ้ย อีกับดะแต่ละ
จะมีอะไรที่บ้านบ้านเสีย
ตับเลย จ้าจุลิกซอคือเดิมเลย ปอบิดเปิดมากระมุดไปดะลิกซอคือบ่
ตับเนาะบ่ลง
ปอบิดเปิดมากระมุดนะแต่งตัวนะจีเตียว
เฮ้ย มองแม่นังเยอะ
จีแม่นเอ้ยน้อง แต่ไง บางไง ติดเนี่ยอยู่เลย บ้า เองคิดนะ เองดะลิก ไงสุดท้ายปอบิดเปิดนุกคือ มาจะจีตูนโมเนาเดินนะจีเตียว อุ้ย นะเซอหัดมาเนี่ยที่ละ
ที่ละ
นะแต่งตัวจี อีทองมานแต่ทัด เฮ้ย อยู่เอนะแต่งตัวสะอาดก็ไว้ ก็กระเดวงนั่นคือวงตุ้งเนาะ ไปเนี่ยแต่งตัวกู กูนาคือไปเปลือกกลวงที่ตัวที่ ไงกลอยเถิดปอบิดเอ้ย ได้ลิกซอบ่ ไงเบ้บิดจะบลังไปเกิดปอบิด
อาบิลิกแล้ว เจ้าลิกแล้ว
ก็ไปได้ลิกซอกูบ่
เติดไงบางไงเกียร์ซอข้างเนาะ มันคือเอาบุบจอกมันคือ
นาลักมาแน่ลิกเจียบ่ไป ปาลักว่ามาแน่ละที่ละ
อาเตียงก็ชัยภูมิได้ลิกเพิ่มบ่
มันไม่เคย
เปิด มาแน่ละลักอาที่แน่ ลิกตัดเที่ยงละ
กล้วยตอนชู้ชูจ้า ช่วยลุงให้หน่อย
โอ้
โอ้ย หน้าตา
จับมันจะใช่ไหม กระลาจับเรา
หมอดิ่งโบ
กะลาน่ะจับเพิ่นเอาประกาศ
อาไปดิ่ง อาไปซ่อง
เอ๊ะ ก็ยายประกาศตัวเนาะหนุ่ม
อาไปซ่องอะ งาไปดิ่งเรื่องมันดุงไง อาโกมันดุงไง
โอ้ อีเฮอะ ไอ้เจ้าจามรู้แล้ว
จ้า
คือตันปื้อเฮอะมากมือโด
จ้า นอจีไรอะแซ่คนนี้
เยอะ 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 คือตันปื้อไอ้
อะไรเนี่ยบ่ อะไรสดเนี่ยบ่
น่าก็เล่าน่าเป็นไร
โอ้ย อาวรณ์น่ะนาของพวกความปลา ไปที่สู่พวกความบุญเราเรียนจัง
ไอ้ตู้ แม่ตู้แล้ว
โอ้ ไอ้ตู้ ตู้มันเปิดเอาหน้าตักตัวดอกเริ่ม
ไอ้เรียนมา
ก็ได้เยอะว่าแต่ได้
ก่อนเหอะ ไอ้ตู้
อีเพื่อนแกจูหนึ่ง
ไอ้ตู้มวยนะ
อีได้อะว่างานน่ะใช่ไอ้ อีได้กูน่ะใช่พืชไอ้
อีได้อีนอน
เจ้ย จินตงัดมองมองโบโน
ก็โก้กูจีเจือ
เออ ยิ้มสวย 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 ลบมากะดึกแล้วไหมให้อยู่ดู เออ เดี๋ยวเอามองวัดเลย มองจะจิงวัดดันเด้อกาแฟ
เราจะรู้ รู้ได้ฮะ
กระด้งนะคะ ใกล้เป็นจริงแล้วนะคะ เดินทางกลับบ้าน เดินทางกลับบ้านนะคะ <laughs> คุณยายเม้าท์มอยใหญ่เลยกับตานะคะ ยิ่งหลานอยู่ด้วยนะคะ ก็จะพูดเก่งนะคะ ถามข่าวถึงคนนู้นคนนี้นะคะ พูดเก่งมากๆ เลยนะคะ แม่ควาญต้องขออนุญาตกลับก่อนนะ เพราะว่ามันมืดแล้วนะคะ <laughs> มันก็ 2 ทุ่มกว่าแล้วนะ เราต้องกลับบ้านแล้วนะ แม่ควาญหิวข้าว ก็คลิปนี้นะ ไม่มีอะไรมากนะคะ นั่งเม้าท์มอยให้ยายเม้าท์ให้ฟังนะคะ ก็อาจจะฟังไม่ออกนะ ก็เมื่อกี้ที่คุณยายคุยถึงนะคะ ก็บอกว่าฝันนะคะว่าน้ำจะท่วมนาข้าวแกหรือเปล่านะ เพราะว่าน้ำขึ้นหนักมากๆ เลยนะคะ แกก็ฝันว่ากลัวน้ำท่วมนะคะ นี่ก็เราเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ ขี่รถนะคะ ก็ค่าขี่รถก็แป๊บเดียวนะคะ ไม่นานนะคะ แป๊บเดียวจริงๆ นะ ก็จะถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ ก็ดูการทำงานของคุณยายนะคะ กลับมาจากทำงานของคุณยายนะคะ ซอยบ้านแม่ควาญนะคะ น้ำแฉะมากๆ มันอยู่ต่ำนะคะ มันอยู่ต่ำมากๆ เลยนะคะ ถ้าฝนมาหนักๆ ก็น้ำท่วมหมดเลยนะคะ ปักเลย ปัก เวลานะ สองมองจากบัว ก็วันนี้นะคะ ก็ โอ้ย จะถึงบ้านแล้วนะ จอดถอดปลั๊กก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ แม่ควาญก็จะพาไปถึงบ้านของแม่ควาญเลยนะคะ ไปอยู่จุดที่เราเอาทรายลงเลยนะคะ ที่มีแม่ใจบุญนะคะ เมตตาสองคันรถนะคะ ไปถึงตรงเอาทรายลงเลยนะคะ ก็เมตตาให้คุณยายเราสองคันรถ ลื่นนะคะ ถนนมันลื่นมากๆ เลยนะคะแม่ๆ ค่ะ เดินเท้าเปล่านี่คือหัวทิ่มเลยนะคะ หัวทิ่มจริงๆ นะคะ ไม่มีทาง อย่าจีนะ ไม่จี มันกินคนนะ นี่นะคะ เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วพ่อก็จะทำความสะอาดเรียบร้อยเลยนะคะ เอาทราย เขี่ยทรายลงนะคะ เราจะเอาคุณยายมาไลฟ์ตรงนี้นะคะ เนื่องจากมี Wi-Fi ด้วยนะคะ มีไฟเข้าถึงด้วยนะคะ อันนี้ก็คือ ตม. นะคะ พรุ่งนี้จะไปหาซื้อปูนนะคะ มาถมนะคะ นี่นะคะ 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 เรียบร้อยดีนะคะ นู่นนะคะ ก็จะเป็นบ้านของน้องวันดีนะคะ น้องวันดี น้องสุพรรษานะคะ นู่น อีกข้างๆ ของบ้านแม่ควานก็จะเป็นของน้องดอกแก้วนะคะ เดี๋ยวอนาคตคุณยายก็จะมีบ้านตรงนี้นะคะ จะทุบห้องน้ำออกนะคะ แล้วเทดินไปนะคะ อนาคตนะคะ จะได้อยู่ใกล้ๆ กันนะคะ จะได้จุดไฟไล่ยุงนะคะ ฮะ ยังไง ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แม่ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ